ก็รับ Aerox คันนี้เข้ามานะครับ ก็ชุดรีโมทอยู่นี่นะครับ ชุดรีโมท เปิดไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าแบตหมดหรือเปล่า ใต้เบาะเปิดไม่ได้ เดี๋ยวก็ เราทำการรื้อแล้วก็ ใช้วิชาเฉพาะทางครับทำการเปิดเบาะ ก็เดี๋ยวจัดการให้ครับ หลังจากที่เราใช้วิชามารนะครับ ทำการเปิดเบาะนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เชื่อมต่อสัญญาณรีโมทได้แล้วนะครับ แล้วก็ติดโค้ดอยู่2ตัวนะครับ เชื่อมต่อได้แล้ว ตอนแรกเชื่อมต่อไม่ได้นะ ติดโค้ด อยู่2ตัวกดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ระบบสตาร์ทต่อ แล้วก็ไล่มัดไฟนะครับ มัดไฟมีรอย เปลี่ยน เป็นสาย ยาวมาแล้วนะครับ จะมาไล่ดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับเบื้องต้น หลังจากที่เราไล่ทำการตรวจเช็คและแก้ไขเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เปิดกุญแจนะครับ ติดโค้ดตัวเดียวนะครับ46นะครับ แล้วก็ สตาร์ทติดแล้วนะครับ ไฟโค้ดหายแล้วนะครับ รถสตาร์ทติดปกติ เปิดกุญแจให้ดูใหม่อีกรอบ ไม่มีโค้ดขึ้นแล้วก็โค้ดโชว์นะครับ ไฟเครื่องไม่มีนะครับ ก็กดสตาร์ทนะครับกำเบรกกดสตาร์ทนะครับ เรียบร้อยครับ สตาร์ทติดเรียบร้อย ก็สามารถส่งงานได้ครับ เขาสามารถส่งงานได้ เราก็มาต่อกับคันนี้นะครับ ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ก็ประกอบตามสภาพที่มานะครับ นี่ครับ ประกอบตามสภาพที่มานะ รีโมทอยู่นี่นะครับ รีโมทอยู่นี่ เปิดกุญแจ ไม่มีโค้ดขึ้นนะครับ ไฟรูปเครื่องไม่โชว์นะครับ กดสตาร์ทมือเดียวนะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับ สามารถขับขี่ได้แล้วนะครับ ก็ตอนมาก็คือ ขี่ไม่ได้นะ ก็เรียบร้อยครับ สามารถส่งงานได้ครับ ก็ฝากด้วยครับ อู่ช่างหนึ่งครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้าน 88 คนทำป้ายนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสติกเกอร์ให้ร้านอู่ช่างหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆขอบคุณครับ